สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงศ์บุญทองวันนี้พามาดูใบกระเพราแดงครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งพืชครับที่คนไทยนิยมนำมาประกอบอาหารนะครับแล้วก็ เสริมความอร่อยให้กับอาหารของ ประเทศไทยเราครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของสวนครับว่าดูแลใบกระเพราแดงอย่างไรบ้างสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อย
ชื่อปุ้ยค่ะ
คุณปุ้ยสั้นๆเลยนะคุณปุ้ยตรงนี้อยู่เขตตำบล
นครปฐมตำบลนราภิรมย์อำเภอบางเลน
นราภิรมย์อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐม
ใช่ค่ะ
สวนกะเพรายาวเหยียดมีประมาณพื้นที่เท่าไหร่เนี่ย
ร่องหนึ่งประมาณไร่หนึ่งค่ะ
อ๋อประมาณไร่หนึ่งเลย
ใช่ค่ะร่องละไร่
และแน่นอนครับเมื่อประมาณ3 ปีที่แล้วเรามาพบกับคุณปุ้ยตอนนั้นกุ้ยช่ายเนาะ
ค่ะ
คุณปุ้ยปลูกอะไรบ้างนอกจากกะเพราแดงนอกจากกุ้ยช่าย
กุ้ยช่ายแล้วก็โหระพา
โหระพา ก็จะวนแบบนี้เนาะ
ผักกาดหอม
มีประกาศด้วย
ใช่ ขึ้นช่ายก็ใช้หมดแหละ
นะครับก็คือปลูกพืชหลายอย่าง
ใช่ค่ะ
นะครับแต่รอบนี้เป็นกะเพราแดงเห็นมีกะเพราขาวด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับต่างกันมากน้อยแค่ไหนกะเพราแดงกับกะเพราขาวในเรื่องของการรับซื้อในเรื่องของการดูแล
กะเพราขาวนิยมกว่าค่ะเพราะประกอบอาหารแล้วสีสันมันจะสวยกว่า
ได้รับความนิยมมากกว่าแต่เราก็มีกะเพราแดงด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คือกะเพราแดงจะได้ทางด้านความหอมและเผ็ดร้อน มากกว่า
แน่นอนครับเวลาผมเองก็ชอบทานผัดกะเพราเนาะผมจะใช้กะเพราแดงฮะเพราะว่ามันได้รสชาติที่จัดจ้านขึ้น
<laughs> ค่ะ
นะครับตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วกะเพราแดงเรา
5 เดือนแล้วค่ะ
5 เดือน
ค่ะ
5 เดือนแล้วเหรอครับ
ใช่ค่ะ
เก็บมากี่รอบแล้วครับเนี่ย
เยอะแล้วค่ะ
เยอะแล้วแสดงว่าเก็บตลอดเลย
เก็บตลอดค่ะ
นะครับ
คือถ้าหยุดน่ะหยุดก็หยุดได้แค่2-3 วันแล้วก็ต้องกลับมาเก็บอีกแล้ว
มันแตกยอดแตกใบอยู่อย่างนี้ตลอด
ใช่ค่ะ
และแน่นอน
แตกไวมาก
ว่าคุณปุ้ยใช้ 4T
ใช่ค่ะ
นะครับใช้ 4T ฉีดประมาณกี่วันครั้งครับ
อาทิตย์ละครั้งค่ะ
7 วันครั้ง
ค่ะ
แล้วการใส่ปุ๋ยมากน้อยแค่ไหนฮะ
ใส่ปุ๋ยนี่เดือนละครั้ง
เดือนละครั้งเอง
ใช่ค่ะ
ถือว่าน้อยไหมถ้าเทียบกับการดูแลกะเพราของสวนอื่น
น้อยก็ที่อื่นเขาจะบอกว่าให้ทุกครั้งหลังตัด ทุกครั้งหลังเด็ดหลังตัดไปเนี่ยจะต้องใส่ปุ๋ยเลยแต่ที่นี่ไม่ใช่จะใช้วิธีการใส่แค่เดือนละครั้งและฉีด4Treeบำรุง อาทิตย์ละครั้ง
มันกลับกันเลย
อันนี้ก็คือพอ
<laughs> นะฮะ
คือใบก็ยังใหญ่อยู่สวยอยู่แตกเร็วอยู่อะไรเงี้ยใช่ค่ะก็
อย่างที่เราเห็นเลย
มันก็ไม่ได้แบบ มันไม่ได้ทุเรศอ่ะมันก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรเงี้ยก็ยังสวย
ก็ยังสวยอยู่นะครับยาวเหยียดแบบนี้เห็นตรงนู้นคนงานกำลังตัดใช่ไหม
ค่ะ ใช่ นี่มาแล้วค่ะกำลังตัด
นะครับ ก็แสดงว่านะครับการฉีดพ่น 4T ทุกๆ7 วันทำให้เราเก็บผลผลิตต่อเนื่องมาตอนนี้จน5 เดือนแล้ว
ใช่ค่ะ
โหได้เงินไปพอสมควรเนาะ
<laughs>
<laughs> นะครับแล้วการใช้ 4T กับพืชผักอย่างอื่นเป็นไงบ้างฮะแชร์นิดนึง
คือ คือส่วนตัว
ครับ
ชอบ 4Tree เพราะว่าหนึ่งมันใช้น้อย
อืม
และมันก็ เปรียบเสมือนปุ๋ยตัวหนึ่งนี่แหละ
อืม
แล้วก็เป็นอาหารทางพืช
อืม
คือเหมือนเป็นอาหารเสริม
อืม
ก็เราก็เลยใส่ให้กับผักอะทุกตัว
อืม
แล้วก็ อย่างกะเพราขาวอะใบก็ใหญ่ใหญ่มาก
อืม
โหระพาก็ใบใหญ่
อืม
แล้วก็มันก็จะเก็บได้นานหลายเดือนใบมันก็จะที่แตกออกมาใบมันก็จะ ใบใหม่อะใบมันไม่กระด้าง
อืมนะครับ
มันจะสวยอะ
แล้วยืดอายุด้วย
ใช่
โอเคอ่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งสวนครับที่ประสบความสำเร็จ นะครับโดยการนะใช้กลุ่มผลิตภัณฑ์ 4T นะครับส่งเสริมการเจริญเติบโตและได้ กำไรแบบต่อเนื่องนะครับเพราะเนื่องจากว่ายืดอายุการเก็บเกี่ยวให้เธอได้มากนะครับนู่นฮะคนงานยังเก็บกันอยู่เลยนะครับเก็บทุกวันเลยเนาะ
ค่ะ เก็บทุกวัน
เก็บทุกวันได้ตังค์ทุกวันครับนะฮะถ้าอยากได้แบบนี้นะครับเคล็ดลับง่ายๆครับแค่เอา
<laughs>
4T ไปใช้ครับวันนี้ผมต้องขอบคุณคุณปุ้ยมากลาไปก่อนสวัสดีครับ